กรณีที่มันมีคนเชิญ เรืองไกรเนี่ยนะไปออกรายการกับเด็ดพี่ นะเด็ดพี่ก็ยก mini heart ให้ <laughs> เรืองไกร <laughs> ก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เดินออกไปเลยค่ะนะคะก็ไม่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 ร่วมรายการด้วยก็เป็นอะไร
นาฬิกาลุงป้อม <laughs> ยี่สิบห้าเรือนน่ะร้องมั่งให้เขาตรวจสอบบ้าง นะคะหรือที่เขาบอกว่าบ้านป่ามีการแจกกงแจกกล้วยนะเออไปร้องสิ อะไรที่ไม่ชอบมาพากลไปร้องเลย นะหรือพรรคการเมืองที่วันนี้นะครับเขาเรียกกันว่าพรรคประชาชนพม่าเนี่ยก็ไปร้องเลยเออแบบเนี้ยจะไม่ว่าเลย มาร้อง mini heart เนี่ยถามว่า มันมีอยู่สองอย่างนะคะนัยยะตรงนี้ก็คือ ไม่มีอะไรจะร้อง นะฮะดังนั้นก็เลยฝากบอกเพื่อไทยนะคะทำไปเถอะค่ะอยากทำอะไรก็ทำไปเลยจะทำ mini heart หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะทำไปเลยค่ะ เขายก mini heart ขึ้นมาก็ยังดีนะคะถ้าเกิดไปเจอคนเขายกนิ้วกลางขึ้นเข้ามาให้มึงจะทำยังไงคะเออตลกมาก นะลุงป้อมก็เคยยกลุงตู่ก็เคยยกมันมาผิดอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นะคะ มันมาผิดอยู่ตรงเอ่อ อุ๊งอิ๊งนี่แหละค่ะมาผิดที่นายกแพทองธารนี่แหละค่ะคนอื่นทำไม่เป็นไรค่ะทำไปเถอะค่ะ นะพอแพทองธารทำเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหดิ้นปัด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 มันจะใส่ชุดอะไรจะอะไรกันอะไรกันนักกันหนานี่มันเป็นโลกสมัยไหนแล้วนะยุคไหนสมัยไหนแล้วพวกมึงยังเป็นเหมือนเดิมอีกนะคะอ่ะ
ก็เราเห็นไหมฮะไม่ว่าจะเป็นนักร้องวันนี้ เพื่อไทยก็คือประกาศ คือกลัวไม่กูไม่กลัวมึง นะคะกรณีที่มันมีคนเชิญ เรืองไกรเนี่ยนะไปออกรายการกับเด็ดพี่ นะคะเด็ดพี่ก็ยก mini heart ให้ <laughs> เรืองไกร <laughs> ก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เดินออกไปเลยค่ะนะคะก็ไม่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 ร่วมรายการด้วยก็เป็นอะไรที่ไม่รู้ว่ากลัวว่าจะตอบไม่ได้หรือนะคะต้องการที่แสดงให้เห็นว่าฉันไม่ต้องการอะไรกับเธอซึ่งก็ไม่ได้สูงส่งเลยหรอกค่ะนะมึงเป็นนักร้องใครเขาก็รู้กันทั่วแผ่นดินเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะถ้าสมมุติว่า ทางพรรคเพื่อไทยเองนะคะฉันบอกว่าโคตรได้ใจไม่ว่าจะเป็นตัวนายกหรือแม้กระทั่งอะไรหลายๆคนที่ทำงานอยู่ตอนช่วงสมัยยุคนายกปูเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ามีการเกรงๆกลัวๆมาเพราะเข้ามาแก้ไขไม่แก้แค้นก็แสดงออกอะไรไม่ได้แต่ว่าครั้งนี้นะคะแม้กระทั่งตัวนายกแพทองธารเองเนี่ยนะคะก็ เขาบอกว่าเขาจะไปร้องกรณียก mini heart ในขณะที่ใส่ชุดขาวเนี่ย อ่าก็ไม่เป็นไรค่ะพอวันรุ่งขึ้นก็ยก mini heart ให้มึงดูเลยค่ะ
เสียงมาหรือยังคะโอเคนะคะอ๋อเมื่อกี้พี่ก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้เปิดไมค์ค่ะสวัสดีค่ะบอลลี่สวัสดีค่ะคุณอ่ามนัน คุณมนันหรือคุณ <laughs> คุณเดือนคุณเสือสวัสดีค่ะคุณบุษกรด้วยนะคะอ่ะเข้ามาเลยค่ะนะคะแล้วก็ อ่า ก็ถูกค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการเป็น นักกฎหมายนะคะ แล้วก็ คือวันนี้ดิฉันบอกว่าถ้าเป็นดิฉันดิฉันไม่กล้าเอาหน้าออกสาธารณะนะ ที่คนร้องเนี่ยนะร้องกระทั่งเรื่องของ mini heart แต่มันน่าอาย มันยิ่งทำให้ดูด้อยค่า มันยิ่งอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมาย ดังแล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นพอเวลาที่ไปออกรายการอะไรพวกนี้คือพวกนี้มันไม่ถนัดพูดหรอกมันถนัดเล่นงานทางกฎหมาย แล้วก็ทำเป็นว่าโอ้คงไม่ออกมาพูดหรอกเรื่องประมาณอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่โอ้ไม่ต้องไปสั่งสอนเขาหรอกค่ะ นะคะโดยเฉพาะการที่ตัวเองเนี่ยนะคะเป็นระดับไหนแล้วสวก็เคยเป็น แล้ววันนี้นะคะก็เป็นนักร้องระดับโลก ต้องบอกว่าระดับโลกนะคะ แต่ไม่รู้โลกที่เท่าไหร่ คือร้องแม้กระทั่ง mini heart ร้องหมดก็คือตั้งหน้าตั้งตาร้องแต่ฝ่ายนี้ ก่อนหน้านั้นเนี่ยฉันบอกว่า นะรัฐบาลที่มันผ่านมาเนี่ย สี่ปีคสชกับอีกสี่ปีของพลังประชารัฐเนี่ยนะคะก็มาร้องฝั่งนี้ พอมาครั้งนั้นครั้งนี้นี่นะคะเราเป็นรัฐบาลก็ร้องฝั่งเราอีก แล้วร้องเรื่องไร้สาระหลอยถ้อยมากอะนะคะร้องเข้าไปได้ยังไงเรื่องแบบนี้ มันไม่มีอะไรให้ร้องไงคะจะไปร้องอะไรเขาล่ะณวันนั้นเขายังไม่ได้ทำงานเลยเพิ่งจะแถลงนโยบายก่อนหน้านั้นเนี่ยคือการร้องอันนี้ก็คือเป็นการร้องก่อนที่เขาจะแถลงแถลงนโยบายแล้วซ้ำไป ทำไมคุณไม่ไปร้องเรื่องทุจริตหรืออะไรต่างๆ นาฬิกาลุงป้อม <laughs> ยี่สิบห้าเรือนน่ะร้องมั่งให้เขาตรวจสอบบ้าง นะคะหรือที่เขาบอกว่าบ้านป่ามีการแจกกงแจกกล้วยนะเออไปร้องสิ อะไรที่ไม่ชอบมาพากลไปร้องเลย นะหรือพรรคการเมืองที่วันนี้นะครับเขาเรียกกันว่าพรรคประชาชนพม่าเนี่ยก็ไปร้องเลยเออแบบเนี้ยจะไม่ว่าเลย มาร้อง mini heart เนี่ยถามว่า มันมีอยู่สองอย่างนะคะนัยยะตรงนี้ก็คือ ไม่มีอะไรจะร้อง นะคะกับแบบปัญญาอ่อนแค่นี้แหละค่ะ ก็ไม่รู้จะให้พูดว่ายังไง นะคะคือไม่รู้จะร้องอะไร นะคะก็เลยก็เลยเอาทุกอย่าง นะ ได้รถเบนซ์ค่ะ บอกว่าเมียซื้อให้ นะคะเมียแม่งโคตรดีแล้วก่อนหน้านั้นเมียทำไมไม่ซื้อให้ งงกับมัน นะคะ อ่าแป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตแชร์อีกนิดหนึ่งค่ะ นะคะใครที่เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้ค่ะแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะวันนี้อยากฟังคอมเมนต์อยากฟังความคิดเห็นของอ่าพวกเราทุกคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะว่าคิดเห็นยังไงคะกับการร้องสเปะสปะร้องแบบไม่มีอ่าเขาเรียกอะไรนะคะไม่มี สาระอะไรเลยถ้าจะมีสาระก็เป็นสาระสาระเลวค่ะ นะคะสาระดีๆพวกนี้ไม่มี คือกลายเป็นว่าวันนี้นะคะพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลทำอะไรแม่งก็ว่าคือเสียหายไปหมด ทำอะไรก็คือถูกด่าไปหมดนะคะดังนั้นก็เลยฝากบอกเพื่อไทยนะคะทำไปเถอะค่ะอยากทำอะไรก็ทำไปเลยจะทำ mini heart หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะทำไปเลยค่ะ เขายก mini heart ขึ้นมาก็ยังดีนะคะถ้าเกิดไปเจอคนเขายกนิ้วกลางขึ้นเข้ามาให้มึงจะทำยังไงคะเออตลกมาก นะลุงป้อมก็เคยยกลุงตู่ก็เคยยกมันมาผิดอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นะคะ มันมาผิดอยู่ตรง อุ๊งอิ๊งนี่แหละค่ะมาผิดที่นายกแพทองธารนี่แหละค่ะคนอื่นทำไม่เป็นไรค่ะทำไปเถอะค่ะ นะพอแพทองธารทำเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหดิ้นปัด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 มันจะใส่ชุดอะไรจะอะไรกันอะไรกันนักกันหนานี่มันเป็นโลกสมัยไหนแล้วนะยุคไหนสมัยไหนแล้วพวกมึงยังเป็นเหมือนเดิมอีกนะคะอ่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาใช่ไม่มีสาระแล้วค่ะมีสาระอย่างเดียวก็คือสาระเลวมึงอะนะคะ วันนี้วันนี้ที่พูดอย่างนี้เนี่ยนะคะบอกเลยค่ะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจเลย คือถ้าคนมันมีเรื่องอะไรจะร้องเรียนจริงๆเนี่ยนะคะมันไม่ทำเรื่องแบบนี้แล้วค่ะ มันแสดงถึงว่ามึงไม่มีเรื่องอะไรจะร้องเรียนแล้วมึงถึงได้เป็นแบบนี้ นะคะเอาง่ายๆเลยนะคะวันนี้ดิฉันบอกว่ามันมีเรื่องทุจริตอะไรเยอะแยะมากมายเรื่องไม่ชอบมาพากลเยอะแยะมากมายเรื่องของพรรคการเมืองที่ใช้ ไอ โอ ปั่นนะสร้างความแตกแยกเรื่องของคนอีสานใส่เสื้อที่ไม่รับทำงานเพราะพูดอีสานแล้วก็เพราะใส่เสื้อสีส้มอย่างเงี้ยไปร้องสิฮะ นี่มันสร้างความแตกแยกให้คนในชาติประเทศไทยมันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นแหละค่ะมันจะอยู่ภาคไหนมันก็เป็นคนไทยแต่มึงเล่นกันประมาณอย่างเงี้ยดิฉันนึกไปถึงตอนช่วงสมัยก่อนที่มีการปั่นกระแสดูถูกคนอีสาน นะคะจากการชุมนุมกปปสที่บอกว่าคนใต้กินหลากหลายคนอีสานเนี่ยยังไงก็อยู่ได้ดิราคายางจะเท่าไหร่ก็ได้ก็มันกินปลาลงปลาร้ากินนู่นนี่นั่นเนี่ยแบบเนี้ย มันควรจะหมดไปจากโลกนี้ด้วยซ้ำไม่ใช่ไม่ใช่หมดไปจากประเทศไทย นะการเหยียดคนการแบบมีเขาเรียกอะไรนะมีเอ่อ ค่านิยมของภาคเนี่ย มันเป็นเครื่องมือให้นักการเมืองไงฮะ คือมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ละค่ะก็คือกลายเป็นว่าปลุกกระแสนะคะของอ่า ประชาชนภาคนั้นภาคนี้ให้เกลียดกันเพื่อที่ตัวเองเนี่ยนะจะได้จะได้มีมีมีฐานเสียง นะจะได้รักษาฐานเสียงของตัวเองไว้แล้วประชาชนเกลียดกันแล้วมึงจะได้อะไรคะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันบอกว่าพรรคการเมืองไหนที่ขึ้นมาทำเรื่องแบบนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าอีกหน่อยเนี่ยนะคะจะไม่มีใครเลือกมึง นะนอกจากจะไม่ทำอะไรที่มันแบบเออสร้างสรรค์แล้วเนี่ยนะคะมึงยังพยายามทำลายความสามัคคีของคนในชาติแล้วจะมาบอกว่ารักแล้วก็หวังดีต่อประเทศชาติตรงไหน เอาตรงไหนมึงเอาปากกามาวงค่ะกี่โมงมึงถึงจะรักชาติ วันนี้นะคะหลายพรรคการเมืองเนี่ยนะคะที่กำลังทำงานอยู่ในเวลาโดยเฉพาะรัฐบาล วันนี้สิบเก้ากันยายนเนี่ยนะคะหลายๆคนก็คงจะจำได้นะคะสิบเก้ากันยายนนะคะปีสี่เก้าเกิดอะไรขึ้นเกิดการรัฐประหารรัฐบาลของ ไทยรักไทยตอนนั้นก็คือ นายกทักษิณชินวัตรนะคะรัฐประหารกันสิบเก้ากันยายนในขณะที่ท่านไปอยู่ต่างประเทศ นี่ครบรอบแล้วเห็นไหมคะมึงยังจะวนกลับไปที่เก่าอีกเหรอฮะ หลายๆคนวันนี้นะคะเขาวางออกไปแล้วเลิกเล่นกันได้แล้ว นะคะมองเห็นประโยชน์ของชาติบ้านเมืองแล้วก็ไม่ต้องแซะหรอกค่ะรัฐบาลเรื่องน้ำทงน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยมึงจะมามัวแต่พูดมากมัวแต่แซะคนนั้นคนนี้มัวแต่บอกว่าคนนั้นทำไมไม่ทำคนนี้ทำไมไม่ทำก็มึงอะทำไมไม่ทำนั่งพูดยืนพูดกันอยู่ทำไม ขอสักทีเถอะค่ะนะคะพอกันได้แล้วหันมาดูกันสิคะว่าจะช่วยประเทศชาติมัน เดินหน้ากันยังไง แล้วล่าสุดเลยนะเรื่องของ Digital Wallet โอ้โหอันนี้ก็เป็นดราม่ากันมาก คนที่เขาจะได้เงินก็คือกลุ่มเปราะบางแล้วก็ผู้พิการ ก็เขาไม่ควรจะได้ก่อนเหรอคะคนพิการน่ะ แล้วกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะคะก็ต้องให้เขาอธิบายไหมคะว่าต้องเปราะบางขนาดไหนถึงได้ตังค์ นะคะออกมาพูดบอกว่าทำไมจะต้องให้เป็นเงินสด เนี่ยถ้าให้เป็นเงินสดเขาก็ไปใช้หนี้หมดก็ใช่ไงก็ตอนแรกก็ถึงจะให้มึงเป็นดิจิตอล จะบอกเลยนะคะว่าพอรู้ว่าได้เงินหนึ่งหมื่นบาทปุ๊บเนี่ยเจ้าหนี้มันก็มายืนอยู่หน้าบ้านมึงแล้วค่ะสรุปแล้วจะได้กินไหม จะได้ใช้ไหมเจ้าหนี้ก็มาบังคับขู่เข็นเอาเงิน มันก็ต้องการให้คุณใช้หนี้มันถูกไหม นะคะ ก็เนี่ยเขาถึงได้บอกว่าเขาจะใช้ให้เป็นดิจิตอลเพื่อให้คนไปใช้เงินอ่าไปใช้ซื้อของซื้ออะไร นะคะส่วนในพวกที่บอกว่า ทำไมไม่แจกเป็นเงินสด วันนี้พอเขาแจกเป็นเงินสดแล้วก็โหนะคะเห่ากันอยู่นั่นน่ะ แล้วขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะในที่สุดเดี๋ยวดิจิตอลวอลเล็ตก็ไปไม่ได้ต้องนู่นนี่นั่นไปไม่ได้พ่อมึงดิคะกลุ่มเปราะบางกับกลุ่มที่เขาจะได้เงินก็คือคนพิการเนี่ยเขาก็จะได้อยู่แล้ว และได้เป็นเงินสดนะส่วนที่เหลือเนี่ยค่ะคอยฟัง ความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเขาแจกแน่ค่ะไม่ต้องกลัวได้แน่นอน และสำหรับตัวดิฉันเองหรือคนที่รักพรรคเพื่อไทยหรือคนที่เป็น voter พรรคเพื่อไทยเนี่ยเราไม่ได้มายเลยค่ะว่าจะต้องได้ตอนไหนขอให้ได้เถอะและแม้ว่าไม่ได้ก็จะไม่ด่าเพื่อไทยค่ะด่ามึงค่ะ เพราะมึงเป็นคนที่ขัดขวางทุกอย่าง